พระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเล่มที่ 1 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ภาคหนึ่ง ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เวรัญชกัน เรื่องเวรัญชพราหมณ์ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณควงต้นสะเดาอันเป็นที่อยู่ของนเรรุยักษ์ เขตเมืองเวรัญชา พร้อมกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เวรัญชพราหมณ์ได้ฟังข่าวว่าท่านพระสมณโคดม เป็นศากยบุตร เสด็จออกผนวชจากศากยตระกูล ประทับอยู่ณควงต้นสะเดา อันเป็นที่อยู่ของนเรรุยักษ์ เขตเมืองเวรัญชา พร้อมกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป ท่านพระโคดมผู้เจริญนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ด้วยพระองค์เองแล้ว จึงทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถ และพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันตะทั้งหลายเช่นนี้เป็นความดีอย่างแท้จริง เวรัญชพราหมณ์กล่าวตำหนิพระผู้มีพระภาค ต่อมา เวรัญชพราหมณ์เดินทางไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันและกัน แล้วนั่งณที่สมควร กราบทูลว่า ท่านพระโคดม ข้าพเจ้าได้ทราบมาว่า พระสมณโคดมไม่ยอมไหว้ ไม่ลุกรับพวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัย หรือไม่เชื้อเชิญให้นั่ง เรื่องที่ข้าพเจ้าได้ทราบมานั้นจริงทีเดียว การที่ท่านพระสมณโคดมทำเช่นนั้นไม่สมควรเลย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พราหมณ์ เรายังไม่เห็นใคร ไม่ว่าในโลกไหนๆในบริษัทไหนๆที่เราควรจะไหว้ ลุกรับ หรือเชื้อเชิญให้นั่ง เพราะว่าตถาคตไหว้ลุกรับ และเชื้อเชิญผู้ใดให้นั่ง ศีรษะของผู้นั้นจะต้องขาดตกไป พราหมณ์กราบทูลต่อไปว่า ท่านพระโคดม เป็นคนไม่มีรส พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ ข้อที่เขากล่าวว่าเรานั้นมีมูลอยู่ เพราะตถาคตละรส คือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะได้หมดสิ้น ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ แต่ไม่ใช่ที่ท่านกล่าวถึง พราหมณ์กราบทูลต่อไปว่า ท่านพระโคดมเป็นคนไม่มีสมบัติ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ ข้อที่เขากล่าวว่าเรานั้นมีมูลอยู่ เพราะตถาคตละสมบัติ คือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะได้หมดสิ้น ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่แต่ไม่ใช่ที่ท่านกล่าวถึง พราหมณ์กราบทูลต่อไปว่า ท่านพระโคดม สอนไม่ให้ทำ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ เพราะเราสอนไม่ให้ทำกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ตลอดถึงการไม่ให้ทำบาปอกุศลต่างๆข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ แต่ไม่ใช่ที่ท่านกล่าวถึง พราหมณ์กราบทูลต่อไปว่า ท่านพระโคดมสอนให้ทำลาย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ เพราะเราสอนให้ทำลายราคะ โทสะโมหะ ตลอดถึงให้ทำลายบาปอกุศลต่างๆข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ แต่ไม่ใช่ที่ท่านกล่าวถึง พราหมณ์กราบทูลต่อไปว่าท่านพระโคดมเป็นคนช่างรังเกียจ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ เพราะเราช่างรังเกียจกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต และบาปอกุศลธรรมต่างๆข้อที่เขากล่าวหานั้นมีมูลอยู่ แต่ไม่ใช่ที่ท่านกล่าวถึง พราหมณ์กราบทูลต่อไปว่า ท่านพระโคดมเป็นคนช่างกำจัด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ เพราะเราแสดงธรรมเพื่อกำจัดราคะ โทสะ โมหะ และบาปอกุศลต่างๆข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ แต่ไม่ใช่ที่ท่านกล่าวถึง พราหมณ์กราบทูลต่อไปว่า ท่านพระโคดมเป็นคนช่างเผาผลาญ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พราหมณ์ ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ เพราะเรากล่าวถึงบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ว่าเป็นสิ่งที่ควรเผาผลาญ พราหมณ์เราเรียกคนที่ละบาปอกุศลทั้งหลายที่ควรเผาผลาญ ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ว่าเป็นคนช่างเผาผลาญ ตถาคตละบาปอกุศลธรรมต่างๆที่ควรเผาผลาญให้หมดสิ้น ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่แต่ไม่ใช่ที่ท่านกล่าวถึง พราหมณ์กราบทูลต่อไปว่า ท่านพระโคดม เป็นคนไม่ผุดไม่เกิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ เพราะเราเรียกคนที่ละการอยู่ในครรภ์และการเกิดใหม่ได้หมด ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ว่าเป็นคนไม่ผุดไม่เกิด ตถาคตละการอยู่ในครรภ์และการเกิดใหม่ได้หมดสิ้นแล้ว ข้อที่เขากล่าวหาเรานั้นมีมูลอยู่ แต่ไม่ใช่ที่ท่านกล่าวถึง ทรงอุปมาด้วยลูกไก่ พราหมณ์ ไข่8 ฟอง 10 ฟอง หรือ 12 ฟอง ที่แม่ไก่กกหรือฟักดีแล้ว ลูกไก่ตัวที่ใช้เล็บหรือจะงอยปากทำลายกระเปาะ ออกมาได้ก่อน ควรเรียกมันว่าเป็นตัวพี่หรือตัวน้อง ควรเรียกว่าพี่เพราะมันแก่กว่าเขา เช่นเดียวกันนั่นแหละพราหมณ์ ในขณะที่หมู่สัตว์ถูกกระเปาะไข่คืออวิชชาห่อหุ้มอยู่ เราได้ทำลายกระเปาะคือไข่อวิชชา ผู้เดียวเท่านั้นสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยม จึงเป็นพี่ใหญ่ผู้ประเสริฐที่สุดของโลก ฌานสี่ พราหมณ์ปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่นไม่หลงลืมมีกายสงบ ไม่กระสับกระส่าย มีจิตแน่วแน่เป็นสมาธิ ปฐมฌาน เราสงัดจากกามและอกุศลทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปิติ และสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ ทุติยฌาน เพราะวิตกวิจารสงบระงับไปแล้ว เราบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิเท่านั้นอยู่ ตติยฌาน เพราะปิติจางคลายไปแล้ว เรามีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย ได้บรรลุตติยฌานที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้มีอุเบกขา มีสติ อยู่เป็นสุข จตุตถฌาน เพราะละสุขและทุกข์ได้แล้ว เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว เราได้บรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาอยู่ วิชาสาม บุพเพนิวาสานุสติญาณ เมื่อจิตเป็นสมาธิ บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ปราศจากความเศร้าหมอง อ่อน เหมาะแก่การใช้งาน ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวอย่างนี้ เรานั้นได้น้อมจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ คือหนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้าง สามชาติบ้างสี่ชาติบ้าง ห้าชาติบ้าง10ชาติบ้าง20ชาติบ้าง30ชาติบ้าง40ชาติบ้าง50ชาติบ้าง100ชาติบ้าง 1,000ชาติบ้าง 10,000ชาติบ้าง ตลอดสังวัตกัปบ้าง ตลอดวิวัตกัปบ้าง ตลอดสังวัตกัปและวิวัตกัปบ้าง หลายกัปบ้าง ในภพโน้น เรามีชื่ออย่างนั้น มีตระกูลมีวรรณะ มีอาหารเสวยสุขทุกข์และมีอายุอย่างนั้นๆ จุติจากภพนั้นก็ไปเกิดในภพโน้น มีชื่อมีตระกูลมีวรรณะ มีอาหารเสวยสุขทุกข์และมีอายุอย่างนั้นๆ จุติจากภพนั้นจึงมาเกิดในภพนี้ เราระลึกชาติก่อนได้หลายชาติพร้อมทั้งลักษณะทั่วไปและชีวประวัติอย่างนี้ พราหมณ์เราได้บรรลุวิชาที่หนึ่ง ในยามแรกแห่งราตรี ความมืดมิดคืออวิชชาเรากำจัดได้แล้ว แสงสว่างคือวิชาได้เกิดขึ้นแก่เรา เปรียบเหมือนแสงสว่างเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจ พราหมณ์ นี่คือการเจาะกระเปาะไข่คืออวิชชาออกมาครั้งที่หนึ่งของเรา เหมือนการเจาะออกจากกระเปาะไข่ของลูกไก่ จุตูปปาตญาณ เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองอ่อนเหมาะแก่การใช้งาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ เรานั้นได้น้อมจิตไปเพื่อจุตูปปาตญาณ เห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติกำลังอุบัติ ทั้งชั้นต่ำและชั้นสูง งามและไม่งามเกิดดีและไม่ดี ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ เรารู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์ที่ประกอบกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริต กล่าวร้ายพระอริยะมีความเห็นผิด และชักชวนผู้อื่นให้ทำกรรมตามความเห็นผิด พวกเขาหลังจากตายแล้วจะไปบังเกิดในอบาย ทุคติวินิบาต นรก แต่หมู่สัตว์ที่ประกอบกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่กล่าวร้ายพระอริยะ มีความเห็นชอบ ชักชวนผู้อื่นให้ทำกรรมตามความเห็นชอบ พวกเขาหลังจากตายแล้วจะไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พราหมณ์เราได้บรรลุวิชาที่สองในยามที่สองแห่งราตรี ความมืดมิดคืออวิชชา เรากำจัดได้แล้ว แสงสว่างคือวิชาได้เกิดขึ้นแก่เรา เปรียบเหมือนแสงสว่างเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจ พราหมณ์นี่คือการเจาะ กระเปาะไข่คืออวิชชาออกมาครั้งที่สองของเรา เหมือนการเจาะออกจากกระเปาะไข่ของลูกไก่ อาสวัคยญาณ เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ปราศจากความเศร้าหมอง อ่อน เหมาะแก่การใช้งาน ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวอย่างนี้ เรานั้นได้น้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณ ได้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี้อาสวะ นี้อาสวะสมุทัย นี้อาสวะนิโรธ นี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อเรารู้เห็นอย่างนี้ จิตได้หลุดพ้นจากกามาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะ มีจิตหลุดพ้นแล้ว ก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป พราหมณ์ เราได้บรรลุวิชาที่สาม ในยามที่สามแห่งราตรี ความมืดมิดคืออวิชชา เรากำจัดได้แล้ว แสงสว่างคือวิชาได้เกิดขึ้นแก่เรา เปรียบเหมือนแสงสว่างเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ไม่ประมาท มีความเพียร อุทิศกายและใจ พราหมณ์ นี่คือการเจาะกระเปาะไข่คืออวิชชาออกมาครั้งที่สามของเรา เหมือนการเจาะออกจากกระเปาะไข่ของลูกไก่ เวรัญชพราหมณ์แสดงตนเป็นอุบาสก เมื่อตรัสอย่างนี้ เวรัญชพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านพระโคดมเป็นพี่ใหญ่ ผู้ประเสริฐที่สุด ท่านพระโคดมภาษิตของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดม ภาษิตของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด โดยตั้งใจว่าคนมีตาดีจะเห็นรูป ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดม พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดม จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต และขอท่านพระโคดม พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ทรงรับคำนิมนต์ของข้าพระองค์ อยู่จำพรรษาที่เมืองเวรัญชาด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับคำนิมนต์โดยดุษฎียภาพ ครั้นเวรัญชพราหมณ์ทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้วก็ลุกขึ้นจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วจากไป เมืองเวรัญชาเกิดข้าวยากหมากแพง สมัยนั้น เมืองเวรัญชาเกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ใช้สลากปันส่วนซื้ออาหาร ล้มตายกันกระดูกขาวเกลื่อน ยากที่พระอริยะจะบิณฑบาตยังชีพได้ ต่อมา ผู้พ่อค้าม้าชาวเมืองอุตราบท มีม้าอยู่ประมาณ500ตัว เข้าพักแรมช่วงฤดูฝนในเมืองเวรัญชา พวกเขาตระเตรียมข้าวนึ่งเพื่อถวายพระภิกษุรูปละประมาณ1 ทนานไว้ที่คอกม้า รุ่งเช้าภิกษุทั้งหลาย ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร ไปบิณฑบาตในเมืองเวรัญชา บิณฑบาตไม่ได้เลย จึงไปที่คอกม้า รับข้าวนึ่งรูปละประมาณ1 ทนาน นำไปตำให้ละเอียดแล้วฉัน ส่วนพระอานนท์บดข้าวนึ่งประมาณ1 ทนาน บนหินบด แล้วน้อมเข้าไปถวายพระผู้มีพระภาค พระองค์เสวยข้าวนั้น พุทธประเพณี พระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับเสียงครก พระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงทราบเรื่องตรัสถามก็มี ไม่ตรัสถามก็มี ทรงทราบการอันควรตรัสถามก็มีไม่ตรัสถามก็มี ตรัสถามเรื่องที่เป็นประโยชน์ ไม่ตรัสถามเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ เพราะพระตถาคตเจ้าทั้งหลายทรงขจัดเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์เสียด้วยอริยมรรคแล้ว พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทั้งหลายสอบถามภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุสองประการคือ จะทรงแสดงธรรมอย่างหนึ่ง จะทรงบัญญัติสิกขาบทแก่พระสาวกอย่างหนึ่ง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพระอานนท์เข้ามารับสั่งว่า นั่นเสียงครกใช่ไหมอานนท์ พระอานนท์จึงกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ อานนท์ดีแล้วดีแล้ว พวกเธอเป็นสัตบุรุษ ชนะได้เด็ดขาดแล้ว ข้าวสาลีเจือด้วยเนื้อ เพื่อนพรหมจารีในภายหลังจะพากันดูหมิ่น พระมหาโมคคัลลานะเปล่งสีหนาท ครั้นนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งลงณที่สมควร ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ผู้นั่งอยู่ณที่สมควรแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า เวลานี้เมืองเวรัญชาเกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ใช้สลากปันส่วนซื้ออาหาร ล้มตายกันกระดูกขาวเกลื่อน ยากที่พระอริยะจะบิณฑบาตยังชีพได้ พระพุทธเจ้าค่ะ พื้นดินใต้มหาปฐพีนี้มีโอชะ มีรสอร่อย เหมือนน้ำผึ้งหวี ที่ไม่มีตัวอ่อน ขอประทานพระวโรกาส ข้าพระพุทธเจ้าจะพลิกแผ่นดิน เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายได้ฉันง้วนดิน ในแผ่นดินมีสัตว์อาศัยอยู่ เธอจะทำอย่างไรกับสัตว์เหล่านั้น โมคคัลลานะ ข้าพระพุทธเจ้าจักเนรมิตฝ่ามือข้างหนึ่ง ให้เป็นเช่นแผ่นดินใหญ่ ย้ายเหล่าสัตว์ที่อาศัยแผ่นดินอยู่ไปรวมกันที่ฝ่ามือนั้น แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งพลิกแผ่นดินพระพุทธเจ้าค่ะ อย่าเลยโมคคัลลานะ เธออย่าพอใจที่จะพลิกแผ่นดินเลย หมู่สัตว์จะเข้าใจผิดได้ ขอประทานวโรกาสให้ภิกษุสงฆ์ทุกรูปไปบิณฑบาตในอุตรกุรุทวีปเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เธอจะทำอย่างไรกับภิกษุที่ไม่มีฤทธิ์ ข้าพระพุทธเจ้าจะทำให้ภิกษุสงฆ์ทุกรูปไปได้พระพุทธเจ้าค่ะ อย่าเลยโมคคัลลานะ เธออย่าพอใจการที่จะพาภิกษุสงฆ์ทุกรูปไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีปเลย